แม่มีเพลงด้วย คลอคลออีก700 เมตรนะครับ สถานที่ของเราคือไปล่ากวางนะฮะ waypoint อยู่ตรงนี้ Far Cry 3 ไม่ใช่เกมแข่งรถ แต่มันอาจจะเป็นเมื่อผมเล่น ไป ฮึบฮึบ ขวาขวาขวาดิขวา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  ขึ้นไปโอ้เย่อ่ะ ว้าว โอ้ยลั่นลั่นรับ ขึ้นไปขึ้นไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตามทาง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  ตามทางตามทางเดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลทางนี้ โอเคโอเค มานี่มานี่ตามทางมาเลยตามทางมาเลยตามทางมาเลยนี่กูตามทางเหรอโอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปดิ มันไม่โอ้ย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  โอ้ย จะถึงไหม จะถึงเปล่าโอ้เดี๋ยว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  ว้าวเอ้า โอ้ ไหนนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่กูอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายละมาลงทะเลละ เดี๋ยว กูอยู่ไหน โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงเลย โอ้ต้องขึ้นไป โอ้โห วิ่งวิ่ง วิ่ง ขับลงน้ำได้ไหม ดอนดับเด้อกระเดิกเอ้ยดอนดับ ฮัลโหล โอเค บายค่ะ บายกูรีบขึ้นก่อนกูเข็ดแล้วทิ้งแล้วฉลามฉลามฮัลโหล ฮัลโหล มาครับตอนนี้ เราอยู่ใกล้แล้ว แต่เราจะมา นั่งรถ ไป มา ฮัลโหลตุ๊กตา โอเค เอียด ต้องไปทางไหนวะทางนี้ปะโอ้ใจเย็นเมื่อโอ้ย วิ่งวิ่ง เดี๋ยวโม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  ไหนนี่ ฮัลโหล หมู หมูอยู่ไหน หมู กรรมของกู นี่ไหนก็ตายแล้ว โอ้เลยแบนเหยียบอย่างนี้เลย ขอโทษอะไม่ได้ตั้งใจ โอเค ขอคว้านหน่อย เต็มจอ Thank you ประเด็นคือไปล่ากวางไปล่ากวางกูเจอไอ้เสื้อแดง สวนแม่ง <laughs> หลบหลบ ครับผมครับผมกวางกวางเดี๋ยวกวางกวางกวางอยู่ไหนกวางอยู่ไหน กวาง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 โอ้โห วิ่งวิ่งโอ้โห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  นี่มันผู้เสื้อแดงโอ้ my god my god โอ้ my กวางกวาง จะไปล่ากวาง ครับผมครับผมเลี้ยวเลี้ยว เอาชิบหายแล้วมึงโอ้ยเดี๋ยวไปล่ากวาง ได้ข่าวว่าจะไปล่ากวางกวางครับผมกวางครับผม ไม่ได้มาลงทะเล เอา ฮัลโหล เอาชิบหายเอ้ย อ้อโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ครับครับครับ ครับครับ ได้ข่าวจะไปล่ากวาง เช็ดแม่ม นั่นนั่น เห็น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 แน่ไม่แดกกูหรอก กูไม่ขึ้นให้โง่หรอก นั่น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  นั่น เห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่า โธ่ ฟาควายฟาควาย ผมต้องไปล่ากวางนะครับ อยู่ข้างบนนู่น วายอ้อมแล้ว เดี๋ยวกูก็อ้อมดักหน้าพวกมึงเชื่อ พอกูอ้อมบ้านปุ๊บเนี่ยก็พ้นแล้ว สบายสบายใจแล้ว นะไอ้พวกเสื้อแดง เอ็ดเค โอ้โหตรงนั้นก็มีชิบหายแล้ว ไงดีวะ วัดไปนู้นวัดไปนู้น เชี่ยมันเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนั้น โอเค ว้าว มาไงวะ เคลียร์แล้ว โอ้ บัดซบ ขึ้นขึ้นเออ อะไร เยอะมึงเยอะโอ้ย เย้